Metaverse เนี่ยต้องเข้าใจ สาม เรื่องก่อนที่จะเข้าใจ Metaverse นะครับ Metaverse Concept ง่ายๆ คือโลกที่เป็นโลกเสมือนนะครับที่ไม่ใช่โลกจริงที่ปัจจุบัน แต่คุณต้องเข้าใจก่อน Metaverse มันจะมาต่อเมื่อเว็บ สามจุดศูนย์ จะมา ณ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เราได้ยินคำว่าอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ อินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยเป็นโลกที่เขาเรียกว่าเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ตอนนั้นก็จะมีเบราว์เซอร์ มีเว็บไซต์นะครับ มีอะไรต่างๆมา วันนี้เราได้ยินคำว่าโซเชียลมีเดียคือเว็บ สองจุดศูนย์ คือมีการโต้ตอบกันได้มากขึ้น เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเราแค่โชว์เว็บไซต์ว่าอ่าโรงเรียนเราอย่างนี้นะ เราทำได้อย่างนี้ คุณตอบคอมเมนต์อะไรไม่ได้เลย เว็บ สองจุดศูนย์ คือเริ่มมีคอมเมนต์ได้ว่าเอออันนี้ดีนะ เหมือนที่ตอนนี้หลายคนก็คอมเมนต์ในใน Facebook เข้ามา แต่เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเป็นการ interact นะครับ ก็คือคุณเข้าไปเลย แล้วคุณ interact กับมันได้เลย ไม่ใช่แค่คอมเมนต์อย่างเดียว คุณสามารถมีความเป็นเจ้าของบางอย่าง อย่างเช่นผมเป็นเจ้าของเกมเนี่ย ผมจะไม่ใช่เจ้าของ asset ทุกอย่างที่อยู่ในเกม asset จะเป็นของผู้เล่นนะครับ เป็นศิลปินหน้าใหม่ทำอย่างไรให้ผลงานของตัวเองเป็นที่สนใจ จริงๆไม่แน่ใจว่าผมตัดตรง section นี้ออกไปหรือเปล่านะครับ ก็จริงๆผมมีตอนแรกผมเตรียมมาว่ากลัวเวลาไม่เพียงพอ โอเค ผมบอกนิดนึงหนึ่งนะครับถ้าเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือหนึ่งคุณต้องสร้าง story ของตัวเองก่อน ว่า เอ็น เอฟ ที ของที่คุณทำเนี่ยทำแล้วได้อะไร แล้วก็สร้าง roadmap ให้เขาเห็นว่าเป็นยังไงสำคัญที่สุดคืออะไรไหมครับ สร้าง community ถ้าไม่มี community ใน Twitter นะครับ แล้วก็ใน Discord นะครับ ผมจะบอกเลยนะครับ คือมันจะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนกับการที่ทำบนบล็อกเชนหรือที่อื่นบล็อกบล็อกเชนใช้ใช้ Telegram อันนี้ใช้ Twitter กับ Discord นะครับ Discord ของเกมอะครับ ถ้าคุณไม่มี community ในนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ เกิดบอกว่า เฮ้ย ผมทำเป็นศิลปินหน้าใหม่ ผมมี community ใน Facebook ก็ไม่ถูกนะครับ ก็ไม่เกิดนะครับ คุณต้องมีตรงนี้ แล้วคุณต้องมีการทำ marketing ให้คนเห็นของคุณ แล้วรูทรถ roadmap ต้องมีการทำโปรโมชั่นแจกภาพบางส่วน อย่างเช่น สมมติผมจะทำหมื่นภาพ ผมอาจจะมี สองพัน ภาพ แจกให้สำหรับคนที่มา add ตัว Twitter ผมเป็นฟรีไป แล้วก็ค่อยไปขายใน OpenSea ในอนาคต อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีการเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าที่เกิดขึ้น นอกจากนั้นแล้วก็อาจจะเพิ่ม benefit อย่างเช่นว่าใครถือ เอ็น เอฟ ที ตรงนี้ผมไปดีลกับร้าน เอ บี ซี นะครับ แล้ว เอ บี ซี บอกว่าถ้าเกิดคนซื้อตรงนี้มา แล้วโชว์ภาพนี้ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดนะ เอ็น เอฟ ที ของคุณจะมีมูลค่ามากขึ้น แล้วคนก็จะอยากได้มากขึ้น นะครับ เพราะอย่างที่บอกคุณต้องกลับไปดูภาพเมื่อกี้ ย้อนหลังที่บอกว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติยังไง ถ้าคุณใช้ benefit จากตรงนั้นได้ทั้งหมดเนี่ยคือขายได้แน่นอนนะครับ เพราะทุกวันนี้ไม่ได้มองว่าภาพสวยนะครับ เขาดูว่าภาพแล้วมันเป็นอะไร แล้วมันมีจุดเด่นยังไง แล้วมันต่างกับของคนอื่นยังไง เพราะทุกวันนี้มันมีหมดแล้ว คุณจะเป็นลิงก็มีนะครับ ลิงเนี่ยคนใช้เยอะมาก นะครับ มีวัวก็มี อย่างในตลาดทรัพย์ก็เป็นอะไรนะ บูกับแบร์ นะครับ สองอย่างก็มีเยอะแยะไปหมด แต่ถามว่าทำไมต้องซื้อของเขา นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นก็มีดาราคนหนึ่งเป็นนักร้องก็วาดรูปตัวเองทำภาพเปลี่ยนสีสีสีนะครับ ตอนแรกก็คนทำขึ้นไปเนี่ย ขายที่ แปดพัน บาทนะครับ พอดีอันนึงอันนึงอันนี้เกิดขึ้นจากการที่ ผมเปิดหลักสูตรอันหนึ่งนะครับ ชื่อ Alpha Well นะครับ คนก็ คนก็มาเรียนนะครับ เขาก็เอาตัวนี้มามามิ้น นะครับ คนที่ได้ whitelist เนี่ยคือได้ราคา แปดพัน บาท หลังจากเขาขึ้นไปพูดบนเวทีแล้วลงมานะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ราคารูปนั้นจาก แปดพัน บาทเป็น สองแสนห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือขึ้นกับ story เหมือนกันว่าใครทำอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค อันนี้มันก็พูดไปละ จริงๆ คือสรุปง่ายๆก็คือ Metaverse ก็คือโลกอีกโลกหนึ่งที่เหมือนโลกของเราอ่ะ แต่เราไปมีตัวตนที่เป็นออนไลน์ มีอวตารที่เป็นตัวของเรา มีสิ่งที่เราอยากไปอยู่ในโลกของอันนั้นนะครับ ก็คือ ต่อไปนี้โลกในการทำธุรกิจคุณต้องมองแล้ว คุณมีโลกที่เป็นออฟไลน์กับโลกที่เป็นออนไลน์ที่เกิดขึ้น ทำไมต้องใช้ Metaverse อ่าอันนี้ต้องบอกนิดนึง คือทุกวันนี้เกมมันมา ถูกไหมครับ แล้วก็มันมีหลายหลายอย่างที่เป็นออนไลน์มา เพราะว่าโควิดมันมา ทุกคนก็ต้องอยู่ในโลกที่เป็นโลกเสมือน ประชุมยังต้องประชุมเสมือนเลยนะวันนี้ยังต้องประชุมกับซูมเลย แล้วเวลาคุณประชุมกับซูมคุณเห็นหน้าบางคนอาจจะนั่งเล่นเกมอยู่อาจจะนอนหลับอยู่ แต่คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดคุณมีอวตารอย่างนั้น เขาเห็นว่าคุณแอบหลับหรือทำอะไร สามารถออกแบบโมเดลรถระหว่างคนในเมืองไทยกับคนในต่างประเทศแล้วเห็นรถโมเดลขึ้นมาแล้วสามารถเข้าไปดูได้ มันจะเกิดประโยชน์มหาศาลมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันมันมาแน่ นะครับ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยพอมันเป็นคนละโลกกันเนี่ย เวลาคุณจะจ่ายเงินอะไรเนี่ยไม่สามารถจ่ายได้ ปรากฏว่าบล็อกเชนมันช่วยตรงนี้ และแถมนะมี เอ็น เอฟ ที เข้ามาอีก ว่าคุณสามารถเอาโลกสมมติผมมีรองรองเท้าที่เป็น Nike นะครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยผมผมจะเอาเข้าไปขายในโลกเสมือน แล้วผมอยากเอาไปใส่เหมือนกันเนี่ยทำไง แล้วอยากให้รู้ว่านี่เป็นของผม วันนี้มี เอ็น เอฟ ที มาช่วยมันก็เลยทำได้นะครับ อยากสร้างเหรียญคริปโตออกโทเก้นหรือ coin เป็นของตัวเองสามารถทำได้ไหมครับทำได้เลยครับ ติดต่อได้เลยครับมีหลายเจ้าที่เขาทำอยู่นะวันนี้ นะครับ ก็คือมันมีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นนักศึกษาผมแนะนำให้ไป เรียนวิธีเขียนของ Ethereum นะครับไปไปศึกษา Ethereum ก็จะมีภาษาเป็น JavaScript แล้วก็เป็น Python นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในรูปบริษัทอยากออกเลยเสียเวลาบอกว่าไม่อยากทำละ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปติดต่อ คนที่เป็นผู้ให้บริการ Exchange นะครับบริษัท consult นะครับ ผมแนะนำอย่าง CryptoMine นะครับ มีบริการตรงนี้ Exchange ที่ที่ออกนะวันนี้ก็มี Bitkub นะครับ มี JFinCoin นะครับ JFin นะฮะ แล้วก็มี Upbit นะครับ แล้วก็ มี Zipmex นะครับ พวกนี้คุยได้หมดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอยากออกเหรียญ นะครับ เขาก็จะคิดค่าออกเหรียญ ถ้าเกิดเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย พวกนี้เขาจะมีค่าการทำนะครับ เอเวอเรสตอนนี้ standard เลยนะครับ ออกหนึ่งเหรียญเนี่ย จะต้องมี เงินสำหรับจะออกนะครับ แค่เขียน white paper อย่างเดียวเนี่ย เฉลี่ยอยู่ประมาณ สามล้านบาทนะครับ ถ้าออกเหรียญแบบว่าเป็นแค่โทเก้นนะครับ ไม่ใช่ coin ถ้า coin นี่จะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึง เพราะว่าคุณต้องมี เทคโนโลยีของตัวเอง ต้องมี พนักงานที่เป็นอย่างเงี้ยอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ คน ซึ่งผมไม่แนะนำให้ไปออก coin นะครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ไม่อยากทำโอเค ต่อนะครับ อันนี้ก็คือเป็น stat อีกอันหนึ่งที่ผมจะอยากบอกว่าประเทศอเมริกาเนี่ย มาก่อน เพราะเนี่ย สังเกตนะครับเกมเนี่ยคนจะเล่น market มันจะมากขึ้น นะครับ แล้วก็นี้เป็น layer ของ Metaverse นะครับ ใน layer นั้นเนี่ยภาพนี้จริงๆถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ อยากให้ถ่ายเก็บไว้เลย นะครับ อันนี้ถ้าเกิดคนจะทำธุรกิจในอนาคตต้องเข้าใจ มันจะมีอันนึงเห็นไหมครับ มีเขียนว่า Creator Economy นะครับ Creator Economy ตรงนี้ที่อยากเน้นนิดหนึ่ง อย่างคนที่บอกว่าตอนนี้พวก Influencer ทั้งหลายที่มาเนี่ย Creator Economy ที่จะรอดในอนาคต ที่เป็น Influencer คือ Creator ที่เข้าไปอยู่ในโลก Metaverse ด้วย ถ้าคุณอยู่ในโลกปัจจุบันอย่างเดียว คุณรอดแค่ ห้า ปีนะครับ หลังจาก ห้า ปีนี้แล้วตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ Metaverse ช่วยผู้ประกอบการยังไงบ้างนะครับ อันนี้หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ให้เห็นแบบชัดๆหนึ่งคือสร้าง experience ใหม่ ในการซื้อหรือให้บริการสินค้าและบริการที่เกิดขึ้น สามารถเข้าไปลองใช้ได้ในโลก Metaverse ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมผมแนะนิดนึงนะครับ ทุกวันนี้ก็มี Metaverse อยู่หลายที่นะครับ คนก็บอกว่าเฮ้ยจะไปเข้า Metaverse Thailand ไหม จะไปเข้า Palace ไหม หรือจะไปเข้า Decentraland ไหม จะเข้า Sand ไหมโอ้ พี่ซิดนีย์พูดอะไรอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้เรื่องเลย ผมบอกนะครับ นี่คือโลก Metaverse อันใหม่ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็น standard แต่ตอนนี้คนที่มานำที่สุดคือ Decentraland Sand เข้าไปดูนะครับ วิธีดูง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ coin market cap dot com นะครับ แล้วก็ไปดูข้างล่างมันจะมีชื่อเหรียญ แล้วมันมีเขียน category ว่า category ที่บอกเนี่ยเป็น Metaverse กดไป Metaverse ว่าเหรียญไหน popular มากที่สุด เหรียญนั้นน่ะ Metaverse นั้นน่ะน่าจะมานะครับ ซึ่งตอนนี้ Metaverse ที่ popular มากที่สุดคือเหรียญมานะนะครับ เหรียญมานะคือ Decentraland อันนี้ผมก็เลยเดาว่ามันน่าจะมานะครับสองนะครับ Metaverse เนี่ยสร้างเหรียญของตัวเองได้นะครับ มันก็เป็นสกุลเงินของตัวเองได้ ไปใช้ในโลก Metaverse ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเหรียญนะครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ยก็เปิดเหรียญอันหนึ่งชื่อยิ้มยืมไม้นะครับ ก็เหรียญยิ้มที่ที่ที่เปิดขึ้นมา มันก็อยู่ในโลกต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ยืมไม้ก็ยังอยู่แค่ในใน Market Exchange อยู่อันเดียว ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยเขาเหรียญเนี่ยไปอยู่ใน Metaverse มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันที่สามนะครับ สร้างเครื่องมือในการสื่อสารแบบใหม่ อย่าลืมนะครับณวันนี้โอไมครอนก็เริ่มเยอะแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มเยอะ คนก็เริ่มมีปัญหาในการ communicate ทำงานก็ยาก เพราะเนี่ย Metaverse จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ อย่างเงี้ย ถ้าวันนี้นะ คุณอยากลองจริงๆนะว่าทำงานใน Metaverse เป็นไง อยากรู้ว่าเอาตัวเองเข้าไปไงนะครับ ไปซื้อโอโอ Opus เอ่อ Oculus ทู นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถประชุมออนไลน์ได้เลยนะครับ เหมือนในภาพที่เห็นนะครับ Oculus ทู ตอนนี้ขายอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ต้องมีสักสองสามคนก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ข้างใน แล้วมันสามารถพูดออนไลน์ได้เลย อีกอันนึงเนี่ยเนี่ยครับสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะออกสินค้าของตัวเองได้นะครับ อย่างอันเนี้ยมีการซื้อขายกระเป๋า Birkin นะครับ เนี้ยค่อนข้างค่อนข้าง popular มาก คือไปเปิดตัวใน Decentraland ก่อน แล้วมาขายในนู้น เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่ากระเป๋าใบนี้พอขายเสร็จปุ๊บ เอามาวางที่ช็อปหมดด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีมีอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยเป็น good idea มาก คือคือ Adidas นะครับ ก็คือออกเหรียญอันหนึงขึ้นมาเป็นเป็น เอ็น เอฟ ที ใครซื้อ Adidas ตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อรองเท้า Adidas ใหม่ก่อนคนอื่น เพียงแต่คุณต้องถือ เอ็น เอฟ ที อันนี้นะครับ เพราะเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องแต่ก่อนเนี่ยจำได้ไหมครับ คือคนไปซื้อรองเท้าราคาแบบแบบที่เป็นหายากนะครับ แล้วไปแข่งกันต้องไปต่อแถวกันดึกๆ อันนี้ไม่ต้องครับ คุณซื้อ เอ็น เอฟ ที เลย ซื้อเสร็จปุ๊บ ถึงเวลาปุ๊บ คุณแค่ยืนบัตรเนี่ยผมผ่านไปแล้ว ผมมีสิทธิ์เข้ามาลองซื้อได้ก่อน มีแค่หมื่นคู่ทั่วโลกเนี่ยผมซื้อได้เลย ซื้อเสร็จคุณไปทำกำไรจากรองเท้าที่ซื้อตรงนี้ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น Metaverse มันช่วยตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะ เอ็น เอฟ ที มันเป็นส่วนหนึ่งของ Metaverse ที่เกิดขึ้น อ่ะเม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมตอบนะครับ ขอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ Metaverse ช่วย ผู้ประกอบการยังไงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ Metaverse ช่วยได้เยอะคือ Metaverse เนี่ยสามารถเก็บเขาเรียกอะไร information ของคนที่เป็นผู้ ที่เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ อย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยคุณต้องไปจ้างคนมาทำ market research ว่าคนนี้ชอบอะไรคนนี้ทำอะไรนะครับ อันนี้คือความยากของมันนะครับ โอเค เขาถามว่าเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยจะลงทุนใน Metaverse ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวดูในสไลด์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้ลบนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกว่าลงทุนได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้กับ Metaverse นะครับ ก็หนึ่งก็คือ Xbox โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต เครื่อง คอมพิวเตอร์ แล้วก็ วี อาร์ กับ เอ อาร์ นะครับ อ่ะ สิ่งที่ต้องเรียนรู้จริงๆ คือตรงนี้นะครับ คำถ้าคุณจะเล่น Metaverse เนี่ยมันจะมีโลกสองโลก คือโลกที่เกิดจาก วี อาร์ กับโลกที่เกิดจาก เอ อาร์ คุณจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ดู คนมาใส่แว่นนะครับในในวิดีโอจำได้ไหมที่มีคนใส่แว่นแล้วอยู่ดีๆมันมีภาพโฮโลกราฟิกขึ้นมานะครับ อันนั้นคือ เอ อาร์ นะครับถ้าเป็น วี อาร์ คืออะไร คือคุณใส่แว่นปุ๊บโลกรอบตัวของคุณเนี่ยเป็นการ์ตูนเลยเป็นโลกเสมือนทั้งหมด ต่างกันแค่นี้ คำถามก็คือว่า วี อาร์ กับ เอ อาร์ ใครจะมาก่อน ผมจะบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ย ทุกคนยังไม่ comfort หรอกที่คุณใส่แว่นแล้วคุณเข้าไปอยู่ในโลกใหม่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาด้วยความรวดเร็วณวันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นโลก เอ อาร์ ที่เห็นใน วิดีโออันแรกที่ผมเปิดไปให้ดูนะครับ อันนั้นนะมาก่อนแน่นะครับภายใน สาม ปีนี้มา ส่วน วี อาร์ เนี่ยจะมามากน้อยหรือเร็วแค่ไหน ขึ้นกับบริษัทอยู่ สองสาม อัน นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีการ movement ของเขาเยอะ คือบริษัทแรกคือบริษัท Meta นะครับ คือ Facebook บริษัทที่ สอง คือใครครับ คือ Google บริษัทที่ สาม คืออะไร คือ Microsoft ทั้ง สาม อัน มุ่งเข้าไปสู่ในโลกของ วี อาร์ กับ เอ อาร์ ที่เป็นเกมแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะพัฒนาได้เร็วแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่า ไม่ช้าหรอกครับ เพราะถ้าบริษัทใหญ่เหล่านี้อยู่ดีๆ move เข้ามาเนี่ย โอกาสที่จะ มาเนี่ยไม่เกิน ห้า ปีก็คงมาแน่นอน อ่า อันนี้เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าหรือจะอยากให้ก็ดูยังมีเวลาไหมครับ อ่า โอเค กด กด กดให้ดูนิดนิดหนึ่งครับ
Light it, light it up like.
อันนี้คือสิ่งที่มันมีขายจริงแล้วนะครับในในบ้านเรา แล้วก็แต่แพงมากนะครับ อันนี้ก็ สามารถทำได้หมดเลยเห็นไหมมีราคา มีอะไรเนี่ย อันนี้คือแบบ basic เลยนะของของ เอ อาร์ ที่เกิดขึ้น ยังไม่ได้เป็นแบบแบบอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวช่วยเปลี่ยนสไลด์ต่อไปด้วยครับ อ่ะอันนี้ผมให้ดูตัว วี อาร์ นะครับ วี อาร์ เนี่ย อันนี้คือ Advanced สุด เป็นของ Microsoft นะครับ อันนี้อันนี้จะเห็นชัดมากนะครับ ก็คือเข้ามาเลยมันมีโลกของของ ของเสมือนที่เข้ามาเลยเห็นไหมครับ จะเห็นมือตัวเอง แล้วก็มันร่วมกับหลาย ๆ อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะไปถึงโลกที่เป็น Metaverse จริง ๆ เนี่ย มันจะมี Mixed Reality คือ เอ็ม อาร์ นะครับที่ขึ้นมาก่อนระหว่างที่เป็น วี อาร์ หรืออันนี้นะครับ อันนี้ก็ลองลองดู นะครับ อันนี้อยากให้ดูให้จบนิดนึงก็จะได้เห็นเลยว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันมันมา อันนี้อันนี้คือ วี อาร์ ของแท้นะครับ คือเราพิมพ์ดีดเข้าไปพิมพ์เข้าได้ นั่งคุยได้ทำสัมมนาได้เห็นมือของเราเองได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันมาแน่ และและที่คุณเห็นในตรงนี้เนี่ยคือมันมีใช้แล้วนะครับ มีมีใช้แล้วในปัจจุบันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปเลย เพราะเวลาเหลือน้อยครับ จะได้จบนิดนึงตอบคำถามเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับ กราฟนี้ผมกำลังจะบอกว่า เอ อาร์ มันมาก่อน วี อาร์ จะมาทีหลัง เพราะว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อย comfortable หรอกกับการใส่ไอ้ตัว goggle อันใหญ่ แต่คน comfortable กับการที่ใส่แว่นตาที่เป็น Ray-Ban หรืออะไรแล้วก็สามารถเดินออกไปนะครับ ลองคิดดูว่าถ้ามันมาขนาดนี้แล้วคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ วิธีหาเงิน อันแรกนะครับ มีเงินน้อยนะครับทำยังไงครับ ซื้อเหรียญเลยครับ เข้าไปใน Coin Market Cap แล้วก็ไปดูเลย เลือกเอาเหรียญนะครับ ผมแนะนำนะครับ เหรียญที่ซื้อควรจะมีมากกว่า volume นะครับ volume มากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน ต่อวันนะครับ Daily Trade นะครับ ก็ไปดูเอาเลือกเอาที่ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดเลือกอันที่ หนึ่ง safe หน่อย นะครับ safe แต่ราคาอาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับ อย่าง อันอันนี้คือเป็นเวลาณวันนี้นะ คุณต้องไปดูใน coin market cap dot com ไปดูทุกวันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะขึ้น ถ้าดูอันดับท้ายๆนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะกำไรเยอะ นะครับ ก็ดูแล้วแต่ชอบว่าความเสี่ยงหรือเปล่า แบบที่สองนะครับ ก็เข้าไปซื้อ เนื้อที่ในนี้เลยนะครับ อย่างวันนี้ มันจะมี สอง อันที่ผมแนะนำให้เข้าไปดูนะครับ คือ Decentraland จะมีเวอร์ชันสอง กับ Sand Sandbox แล้วก็จริงๆมีอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้กำลังขายอยู่ คือ Gara Node นะครับ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างใน Metaverse เลย ก็ลงทุนพวกนี้โอกาสที่จะได้กำไรค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเวลาที่ที่เขาออกมาแต่ละครั้งเนี่ย กับ เอ็น เอฟ ที ที่ออกมาในแต่ละแต่ละภาคเนี่ย มันมีคนซื้อตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะ supply มันมีจำกัด นะครับ อันนี้อันนี้ที่บอกซื้อ เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็เข้าไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ในแต่ละที่เลยนะครับเอ่อก็ ซื้อเป็นที่ก็ได้ ซื้อเป็นภาพก็ได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะ ผมต้องบอกนิดนึง คือ ราคา เอ็น เอฟ ที กับราคาคริปโต มันจะสวนกันตลอด สวนกันคืออะไร คืออันนึงเนี่ย ถ้าคุณไปดูสถิติย้อนหลังนะครับ ทุกครั้งที่คริปโตราคาตก เอ็น เอฟ ที จะราคาขึ้น ถ้าคุณซื้อ เอ็น เอฟ ที ตอนนี้คือราคามันจะสูงสุดถูกไหมครับ เพราะ แล้วคริปโตมันตอนนี้มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันตกมันจะเตี้ยติดดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผมจะแนะนำให้ซื้อผมให้ซื้อคริปโตดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคริปโตมันต้องราคากลับขึ้นไป แล้ว เอ็น เอฟ ที มันต้องราคากลับลงมานะครับ เหตุผลทำไมต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคนเนี่ยชอบเอาเงินไปใส่ในสินทรัพย์ที่มัน safe อย่างตอนนี้เขามองว่า เอ็น เอฟ ที มัน safe กว่าคริปโต เพราะมันการสวิงเนี่ยมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลาย ๆ เรื่องนะครับเพราะเขาเลยมองว่าเขาเลยซื้อ เอ็น เอฟ ที ไว้ แต่ถ้า เอ็น เอฟ ที ซื้อวันนี้เนี่ยถ้าจะขายต้องขายก่อนสิ้นปีนะครับ เพราะผมว่าเดือนห้าเดือนหกคงกลับไปแล้ว นะครับ อันที่สองอ่าอันอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น เอ็น เอฟ ที ที่เป็น รองเท้า นะครับ ก็ให้ดูตัวอย่าง นี่ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นกระเป๋า นะครับ อ่ะอันที่สามนะครับ ลงทุนใน Index นะครับ เป็น Metaverse Index นะครับ อันนี้ก็เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ อยู่ใน Coinbase นะครับ ชื่อเอ่อ Index นะครับ เอ็ม วี ไอ นะครับ จดคำว่า Metaverse Index นะครับ ไป search ดู อันนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็จะถูกหน่อย คือถ้าเกิดเลือกเหรียญไม่ได้ ไม่รู้จะลงทุนยังไง ก็ไปลงทุนอย่างนี้เลยครับ หรือหรือนะครับ หรือไปติดต่อในเมืองไทยก็ได้ เมืองไทยบอกว่า เฮ้ย ผมไม่รู้ละ Metaverse Index มันต้องไปแลกเหรียญทำอะไรทำไม่เป็นยากเกิน คุณติดต่อเลยครับ เอ็ม เอฟ ซี นะครับ หรือ CryptoMine นะครับ search คำนี้ มันจะมีกองทุนเขาเรียกว่ากองทุน M Meta หรือกองทุน Metaverse นะครับ ก็ไปซื้อได้เลยนะครับ ขั้นต่ำของการลงทุนคือแสนหนึ่ง นะครับในในบ้านเรา ก็สามารถไปซื้อกองพวกนี้ ซึ่งเขาลงทุนในอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็มีกองทุน เอ็น เอฟ ที ที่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 ลงอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็จะรายได้ก็จะไม่เท่ากับอันแรกนะ ถ้าอันแรกซื้อ coin ตรงนั้นก็จะได้เยอะเลยนะครับ หรือ นะครับหลายคนบอกว่าไม่เอาอ่ะ ฉันดูแล้วฉันยากฉันอยากเล่นหุ้น ก็ไปซื้อหุ้นที่มันเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที เลย อันแรกก็คือหุ้น Microsoft นะครับรุ่น Google นะครับ หุ้นไอ้ NVIDIA เนี่ยคือหุ้นกราฟิกจอสำหรับขุดเหมือง หุ้น Roblox ก็คือหุ้นที่ ทำ Metaverse เลยหุ้น Tencent ก็คือหุ้นที่ทำ เรื่องของเกมต่างๆนานาหุ้น Unity ก็คือหุ้นทำทำเกมต่างๆนะครับพวกนี้ก็สามารถลงทุนในตลาดได้ซึ่งคุณถามว่าเอ้ยแล้วฉันจะไปซื้อหุ้นต่างประเทศได้ไงนะครับติดต่อที่โบรกเกอร์ในเมืองไทยเลยทุกโบรก ทุกวันนี้สามารถลงทุนในหุ้นต่างประเทศได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้คือเห็น Microsoft นะครับ Microsoft ทำเนี่ย เจ๋งมากนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครใช้ Microsoft Teams อยู่เนี่ยจริงๆสามารถทำอวตารของตัวเองได้ อันนี้เปิดให้ดูนิดนึงแล้วกัน Roblox หน้าตาเป็นไงคนจะได้เห็นนิดนึง นะครับ อันนี้คนเล่นกันเยอะมากนะครับผมจะบอกให้ว่า เล่นเยอะจนแบบ ตกใจอะครับ คือ คนเล่นใน Roblox เนี่ย average คือไม่เกินสิบขวบอะครับแล้วก็รวยทุกคน นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อย่าอย่าตกใจนะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับถ้าเมืองไทยเนี่ยจะมี behavior อันหนึ่งที่เห็นแตกแตกต่าง สังเกตไหมครับคือถ้าไปเดินตามห้างเนี่ยจะคนต่อแถวไปซื้อกระเป๋าแพงกระเป๋าหรูทั้งหลายเนี่ยลองไปดูเลยครับเป็นวัยรุ่นหมดเลยณวันนี้นะครับ โอเคข้ามข้ามแล้วกันเดี๋ยวเวลาน้อยนะครับอันนี้ก็ของ Metaverse ที่เป็นของ Facebook นะครับ
เป็นวัยรุ่น ต้องเจออะไรบ้าง เรียน เล่น แชท เมา
พักก่อน ถ้าคุณคิดอย่างนั้น คุณลืมมันไปได้เลย มาเรียนให้สนุก มาเล่นให้มีสาระ มาแชทให้ได้เงิน มาเมาให้ได้งาน มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ บ้านแห่งการเรียนรู้ ที่ที่จะสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆ ให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ
รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ชีวิตวัยรุ่นมีอะไรให้ทำอีกเยอะ